เราเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะคะ พ่อใหญ่ไป ดื่มน้ำนะคะ ดื่มน้ำอาบน้ำนะคะ อากาศก็ร้อนนะคะ วันนี้ร้อนมากๆเลยนะคะ พ่อใหญ่ลงไปในน้ำแล้ว นะคะ น้ำก็ใสมากนะคะ พ่อใหญ่ เย็นสบาย ดื่มน้ำก่อนนะคะ โอ้เหมือนฝนจะตกเลยฟ้าร้องมาแล้วนะคะ ต้องทำเวลานะคะ ว่าฝนจะตกแล้ว เย็นสบายเลยพ่อใหญ่ เย็นไหมพ่อใหญ่ เดี๋ยวก็จะพาพ่อใหญ่ไปล่ามในป่าเหมือนเดิมนะคะ ไปกินหญ้าจากธรรมชาตินะคะ กินอาหารจากธรรมชาติไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ อาบน้ำขัดผิว มุดมุดมุด ไปว่าเย็นสบายมากเลย ไม่ใช่น้ำเย็นๆ ฟ้าร้องเหมือนฝนจะตกนะคะ ตอนเย็นนะคะ เหมือนฝนจะตกเลยนะคะ พอยังพ่อใหญ่ปะ กลัวฝนตก กลัวฝนนะคะ นี่ขึ้นมาแล้ว พ่อใหญ่ โอ้เปลี่ยนควานนะคะ ให้น้องออโต้
ตัวนี้ขึ้นมาทางหลังตัวเนาะขึ้นสร้างไหม
ขึ้นได้ไหม เปลี่ยนควานนะคะ ให้ควานสำรองขี่นะคะ
เอาเอาเอา
เอาเฮาพ่อใหญ่เฮา ไปเลย อ่ะ
ไป
ไปกันเลย ไปอยู่ในป่าเหมือนเดิมนะพ่อใหญ่ไปกินอาหารจากธรรมชาติก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะครับ
ในป่ามีอาหารเยอะแยะมากมายนะคะ ให้พ่อใหญ่ได้กินหลากหลายนะคะ อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ ค่ะเราก็มาถึงแล้วนะคะ เราจะเอาพ่อใหญ่มาผูกไว้ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ นี่หญ้าเยอะมากพ่อใหญ่ ไปตรงไหนอีก เออล่ำตรงนี้แหละ ล่ำตรงนี้เลยพ่อใหญ่อยู่ตรงนี้ก่อน นี่นะคะ บริเวณที่พ่อใหญ่ ผูกไว้ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาย้ายไปตรงนู้นนะคะ ตรงนี้ก่อนนะคะ กลัวฝนนะคะ กลัวฝนมานะคะ ลมเริ่มมาแล้ว ไปพ่อใหญ่ นี่นะคะ โอ้โห นี่
ที่ช้างป่า เนี่ยตรงนี้ก็ได้เลย
อุ้ยลมมาแล้วลมมา เหมือนฝนจะตก บรรยากาศนะคะลมแรงมากนะคะ เรากินอาหารตามธรรมชาติไปก่อนนะพ่อใหญ่ นะคะ เป็นคนที่กลัวนะคะกลัวลมกลัวฝนกลัวฟ้ากลัวทุกอย่าง
กลัวหรอกครับมาแล้ว
<laughs> กลัวมาก กลัวลมมากเลยค่ะ
ไม่ได้กลัวมาแล้ว
พ่อย้าย กินหญ้านะ หญ้าเยอะมากนะคะบริเวณนี้ โอ้ย
ถ้าฝนตกมีลาบเลย
ลมแรงมากเลย
น้ำแบบเกมก่อน โอ้สะพานใหม่ครับผม ยังมาไกลถึงนี่เนาะ
โอ้ โอ้ยลม เมื่อเช้าล่ามไว้ก็ต้นยูคานะคะแม่ หักต้นยูคานะคะไปเข้าป่าสวนมันเขาเลยนะคะพ่อใหญ่ ต้องล่ามหลักใหญ่ๆนะคะ ดีที่สวนมันเขายังไม่มีอะไรนะคะ โอ้ยหลักเล็กๆนี่เอาพ่อใหญ่ไม่อยู่นะคะ สวนมันก็มีมัน พ่อใหญ่ยนตรงนี้เด้อไม่มีเพื่อนนะ น้องคนเดียวก็เงาเงาหน่อย
มุดลงตรงนั้นนะมุดลง นี่ไป
เฝ้าพ่อใหญ่ให้ด้วยเด้อเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขานะคะ นี่
เสร็จแล้วครับ
ก็เสร็จแล้วแล้วก็จะ
นี่ครับนี่หญ้านี่รอบๆ
ค่ะ
ไปได้หลายวันเลย
ค่ะ ไม่ต้องหานะคะไม่ต้องหาหญ้าตัดหญ้าให้พ่อใหญ่นะคะ
นั่นก็เป็นต้นคันหงครับมัน เรียงกันเลย
ค่ะกินอาหารปลาไปก่อนนะพ่อใหญ่
อันป่านี่ก็เป็นหญ้าก็พอได้กินนะครับผม นี่ดูทอง อ้วนๆ
ค่ะ กินหญ้านะคะแต่เราก็จะตัดกล้วยมาให้พ่อใหญ่บ้างนะคะ
ครับมีอาหารเสริมครับผม
ค่ะมีอาหารเสริมคือกล้วยต้นกล้วยนะคะ
ด้วย
ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะเพราะฝนกำลังจะตกแล้วค่ะ
น้องโชคมา เก็บไปแม่หน่อยครับ
ค่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้กับช่องพ่อใหญ่ทองคำของเราด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้เราก็พามาชมรับดูรับชมนะครับ ลงน้ำเสร็จก็มากินหญ้ากินอาหารป่าครับ ท้ายคลิปนี้นะครับก็ขอให้ แม่ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ